ก่อนอื่นเลยนะ คือต้องแก้ข่าวนิดนึง เมื่อเช้าเนี่ยผมไปได้ยินจากกลุ่ม Discord Pyraminx นะครับผมก็คือเป็นกลุ่ม Discord ที่รวมคนแบบ ที่เล่น Pyraminx เป็นอีเวนต์หลักนะครับผม ทีเนี้ยลิงกุนเจียงเขามา World Championship ไม่ได้ครับผม เพราะติดเรื่องวีซ่า ที่หนึ่งในนี้คือตัดทิ้งไปเลยครับผม
รู้กันวันนี้เลย
ใช่เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เลยครับผม
อันดับต่อมาก็คือเซบาสเตียนเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยเซบาสเตียนลีเป็นเจ้าของสถิติโลกเวลาเฉลี่ยตอนนี้ ซึ่งก็ห่างกับลินคุณไม่มากแต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ถ้าดูจากที่ลินคุณมาด้วยเนี่ยเซบาสเตียนน่าจะนิ่งน้อยกว่าลินคุณเยอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ คืออ่ะต้องบอกก่อนเลยตรงนี้นะครับผมอันนี้รวมถึงเรื่อง skill เลยนะครับ ส่วนตัวอาจจะเป็น take ที่แบบคนอื่นอาจจะไม่ เห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย2คูณ2 skill Pyraminx พวกอีเวนต์สั้นๆพวกเนี้ย คนที่เข้ารอบ final อ่ะถ้าเข้ารอบ final ได้แล้วอ่ะแบบ top 7อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามีสิทธิ์ชนะได้ทุกคนเลยครับผม
อืม
มันแล้วแต่วันแล้วแต่ scramble จริงๆครับผมว่าใครจะเป็นคนหา solution ในความกดดันนั้นได้นะ ส่วนตัวถ้าผมถามผมนะ ผมคิดว่าเซบาสเตียนไม่ก็แจสเปอร์จะเป็นแชมป์จะมีสิทธิ์ได้แชมป์แบบสูงมากๆนะครับผม ไม่แน่ใจว่าไมเคิลเนี่ยเขาเล่นเขารู้สูตรอะไรเยอะ หมายถึงว่าแบบ solution เขาเป็นยังไงครับ แต่ผมคุ้นเคยกับ วิธีเล่นของเซบาสเตียนลีกับแจสเปอร์